เอาแล้วก็สวัสดีสวีดัตกันทุกคนกันค่ำคืนกันวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ วันที่อ่า วันที่ยี่สิบหกนะครับ วันที่ยี่สิบหกนี่นะนี่นะนี่นะยี่สิบหก มิถุนายนนะครับอ่าพอดีผมใช้โทรศัพท์อัดเนาะก็อ่า ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากโชว์พาวนิดนึงครับ Windows XP นะเออเห็นหน้าตาก็น่าจะรู้แหละเออ บอกพี่ Windows XP มันจะเล่นอะไรได้มั่งเออมาดูนี่นะนี่นะนี่นะดูนะนี่นะ XP ของแท้นะครับนี่นะนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ก็นี่นะนี่ XP ของแท้ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับนี่นะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็น XP แท้ๆเลยนะครับนี่นะนี่ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากโอเค มันจะเล่นเกมอะไรได้มั่งมาดู โชว์เลยมา XP นะครับนี่นะ XP นะดูดูดู XP นะเออ อ่านี่ พับจี เลยเป็นไง เป็นไงเดี๋ยวสเปคเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโชว์อีกทีนึงว่าสเปคอะไรนะครับ เออมาเนี่ยเข้ารันโชว์เลยเนี่ยดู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 ไปทัดมาเมนูเมนูก่อนเออ ไม่อยากจะโชว์นะเออ อาจจะไม่ตัดต่อนะครับเดี๋ยวหาว่าไอ้พี่ตัดต่อไปรันบน Windows สิบ หรือเปล่าโหนี่ไม่ใช่นะดู นี่ถ่ายวิดีโอเลยเป็นไง สุดแล้วเออ เป็นไง ดู Wi-Fi เป็นไงมี Wi-Fi มีบลูทูธเนี่ยมีบลูทูธด้วย ผมว่าหามันหาอะไร Windows XP นะผมบอกตรงเลยโปรแกรมมันหายากมากเลยนะเนี่ยเอ้ยมันจะรันได้ป่าวะ <laughs> นานเป็นชั่วโมงเลย ประเด็นคือรันบน Windows XP ด้วยเออ เฮ้ยเอียเข้าได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าได้ว่ะ เฮ้ย เข้าได้มันจะค้างหรือเปล่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า Windows XP นะน้องเออมาดู จะค้างหรือเปล่ามาชมกันนะครับเฮ้ยเล่นได้ไอ้น้องเฮ้ย Windows XP เฮ้ยเย็ดเคเชี่ย Windows XP เล่นเกมได้ ใครบอกว่า XP เล่นเกมไม่ได้มึงดู คนต้องอำรากันนะครับเออไม่อยากจะคุยโม้ไม่ใช่สำนักคำสิงเป็นไง โอ้เป็นไงดู นี่เป็นไง เดี๋ยวดูดู ดู เป็นไงแปดสิบห้าเฟรมเป็นไงเป็นไงเออหลันโชว์เลยเป็นไงแปดสิบห้าเฟรมโถดู เป็นไง อ่านี่ XP นะครับเนี่ยเนี่ยดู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 อ่านี่โทรศัพท์นะนี่นะอัดหน้าจอนะนี่นะ นี่นะใช้โทรศัพท์อัดนะ เออจอคอมผมเริ่มไปละ <laughs> จอเก่าด้วยหกสิบเฮิร์ตซ์ด้วยจอหกสิบเฮิร์ตซ์พันสองร้อยอะไรประมาณนี้ดูเป็นไง ว้าวเนี่ยดู แปดสิบห้าเฟรมโอ้
播内部请加 Q 群幺九九六
เป็นไงนี่นี่เออเอาผมลงทีมเหรอ
七四八，请加 Q 群幺九九六七四八，各种皮肤号排位号，请加Q 群幺九九六七四八，
อ่ะดู เป็นไงเป็นไงเป็นไง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าโกหกนี่ดูดูเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่นี่ XP นะนี่เอา
请加Q 群幺九九六七四八。
เอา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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอ
小哥哥透视自瞄无后座，请加 Q 群幺九九六七四八，请加 Q 群幺九九六七四八。
อ เอ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบาผมเบาเกมก่อนนะ
高端主播内部请加Q 群幺九九六七四八，
มันมัน เอ้ยปิดเสียงเกมไง
请加Q 群幺九九六七四八，各种皮肤号排位号，请加 Q 群幺九九六七四八，
เฮ้ย ผมรำคาญเบอร์สองอ่ะเออ เป็นไง มา
请加 Q 群幺九九六七四八。小哥哥透视自瞄无后座。
ไอ้ปิดเสียงเกมแม่งเลย เป็นไงในดู XP นะของแท้นะเนี่ยเอาเออเออเป็นไงนี่ดูฟงดูไฟเป็นไง นี่นี่นี่เอาเอาเอาหาว่าโกหกได้ดูดูดู นี่เป็นไง เอ็ม ไอ นี่เป็นไงบูตเต็กเป็นไงเป็นไงเป็นไง ว้าวเป็นไง ว้าว ไงน้อง เออ ดูด้วยตำราอะไรโอ้โห มวยมันคนละค่ายกันหรือ ไม่เก่งไปเรียนมาใหม่ไปโอ้โหมันแรงไป ไม่อยากจะคุยอ่ะเออนี่ Windows XP นะดู เจ็ดสิบเฟรม งา แรมเก้าจิก ก็พูดคำหยาบอะไรก็อืมขออภัยด้วยนะครับก็ เอาเกมเดียวพอเนาะอืมอยากรีวิวมากก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ